เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก จังหวัดนครนายก ทอดพระเนตรโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่กองทัพบกสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยกรมการสัตว์ทหารบกดำเนินการอบรมให้ความรู้เรื่องเกษตรพอเพียง เกษตรปลอดภัย การผลิตและแจกจ่ายพันธุ์สัตว์และพันธุ์พืชให้แก่ประชาชนที่สนใจ ปัจจุบันมี สี่ โครงการได้แก่ โครงการการเลี้ยงสัตว์ปีกและสัตว์เคี้ยวเอื้อง มี สาม กิจกรรมประกอบด้วย การเลี้ยงสัตว์ปีก การเลี้ยงกระบือ และการเลี้ยงโค โครงการปลูกพืชมี หก กิจกรรมประกอบด้วย การปลูกผักโตเร็ว การปลูกผักไร้ดิน การปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์การสาธิตไม้ผล การทำนาข้าว และการปลูกผักกลางมุ้ง โครงการส่งเสริมอาชีพการแปรรูปผลผลิตจากการเกษตรได้แก่ การแปรรูปหม่อนผลสด ในการดำเนินโครงการได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมส่งเสริมการเกษตร ได้ถ่ายทอดถ่ายทอดความรู้การผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ในการกำจัดโรคพืช กรมหม่อนไหมได้ส่งเสริมความรู้การแปรรูปจากหม่อนไหมอาทิ ข้าวเกรียบหม่อนไหม โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องที่ได้เลี้ยงทั้งโคและกระบือ ทรงปล่อยปลาสามสายพันธุ์ได้แก่ปลานิล ปลาตะเพียน และปลาสลิดลงในนาข้าวของโครงการเกษตรรวมใจ ซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อทรงปล่อยรวม หกสิบเก้า ตัว จากนั้นพระราชทานชื่อลูกกระบือเพศเมียหนึ่งตัวชื่อนางพญามังกร เป็นลูกกระบือจากกิจกรรมการเลี้ยงกระบือในโครงการที่คลอดจากกระบือพ่อพันธุ์ชื่อหนึ่ง กระบือแม่พันธุ์ชื่อลำไย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชทานลูกเป็ดไข่พันธุ์ปากน้ำแก่เกษตรกรจังหวัดนครนายก ยี่สิบห้า ครอบครัว พระราชทานลูกพันธุ์ไก่แก่เกษตรกรจังหวัดนครนายก ยี่สิบห้า ครอบครัว ในการนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายไก่พันธุ์ฟ้าหลวง พ่อพันธุ์สองตัว แม่พันธุ์สิบตัว ลูกไก่คละเพศ สองร้อยตัว เพื่อสนับสนุนการผลิตพันธุ์ไก่พระราชทานของศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคใต้ตอนล่าง ค่ายรัตนพล จังหวัดสงขลา พร้อมกับได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องกกลูกไก่อินฟราเรดขนาด ห้าร้อย ตัวจำนวน สอง ชุด เพื่อสนับสนุนการผลิตพันธุ์ไก่พระราชทานของศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ภาคเหนือตอนบนจังหวัดน่าน โดยเครื่องกกลูกไก่อินฟราเรดสามารถกกลูกไก่ลูกเป็ดได้ ห้าร้อย ตัวต่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โอกาสนี้ผู้แทนโรงเรียนทหารการสัตว์กราบบังคมทูลรายงานการผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาของศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนภาคตะวันออกพร้อมทางได้พระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดาแก่โรงเรียนและศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพกในจังหวัดนครนายกรวมห้าแห่งได้แก่โรงเรียนวัดสันตยารามโรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพกหมู่เจ็ดตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพกหมู่หนึ่งตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีและศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพกหมู่หกตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนา จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดีโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริร่วมกับกองทัพบกจัดตั้งให้ทหารเกณฑ์ที่สนใจด้านการเกษตรได้เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย เมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์เพื่อนำไปปลูกที่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมและขยายความรู้สู่ชุมชนของตนเองได้ มีทหารพันธุ์ดีเข้าฝึกอบรมการปลูกผักปลอดภัย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นายที่สามารถถ่ายทอดความรู้สู่กำลังพลของหน่วยและประชาชน นอกจากนี้ยังดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยและศูนย์ผลิตพันธุ์พืชหรือพันธุ์สัตว์พระราชทาน ในโครงการมีการจัดตั้งศูนย์ทดลองเลี้ยงแพะพันธุ์ผสมพระราชทานซึ่งเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์ชามี่บอและแบล็กเบงกอล โดยอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อพันธุ์แพะชามี่หนึ่งตัวและพ่อพันธุ์บอหนึ่งตัวเพื่อให้เป็นพ่อพันธุ์สำหรับใช้ในการปรับปรุงพันธุ์มีการทดลองเลี้ยงไก่งวงพระราชทานเพื่อขยายผลเป็นอาชีพเสริมแก่กำลังพลและเกษตรกรซึ่งได้ดำเนินการผสมไก่งวงพันธุ์แท้และผสมข้ามสายพันธุ์มีผลผลิตเป็นไข่ไก่งวงและลูกไก่งวงซึ่งได้พระราชทานไก่งวงแก่ผู้แทนเกษตรกรในจังหวัดนครนายกโดยจะมอบให้แก่เกษตรกร ยี่สิบ ครอบครัวต่อไป มีการเลี้ยงกบเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้กบลูกผสมสายพันธุ์กบนาพื้นที่ทุ่งกุลาและกบนาพื้นบ้านนครนายก แต่กบลูกผสมลักษณะเด่นมีความแข็งแรงมากขึ้นตัวใหญ่น้ำหนักสูงเจริญเติบโตเร็วโอกาสนี้พระราชทานกบลูกผสมแก่เกษตรกร ยี่สิบ ครอบครัวครอบครัวละ สี่ร้อย ตัวรวม แปดพัน ตัว แล้วได้ทอดพระเนตรแปลงผักปลอดภัยที่เป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกวิชาชีพด้านการปลูกผักปลอดภัย โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ผลผลิตรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนำไปจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดให้แก่โรงประกอบเลี้ยงของหน่วยครอบครัวกำลังพลและชุมชน ต่อจากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเกษตรรวมใจโอกาสนี้ได้มีพระราชปฏิสันถานแก่ทหารพันดีโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบก
เป็น เรื่องของการศึกษามันก็จะเกี่ยวข้องกันกับ เลี้ยงพืชสัตว์ มีดิน มี ลักษณะของน้ำ คือปัจจัยการผลิตต่างๆที่จะทำให้เกิด ผลสำเร็จ น้ำดิน ปุ๋ยก็ได้ได้หลายอย่างก็ขอให้ มีความตั้งใจ ต่อไปแล้วก็ตอนนี้ก็ทำดีแล้วแล้วก็ค่อยๆทำให้ดีขึ้นแล้วถ่ายทอดความรู้ให้ ให้แก่ ผู้ที่มาศึกษา จะได้ขยายความรู้แล้วก็ขยายการอยู่ดีกินดีสืบต่อไปซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทหารเราด้วย
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายโอวีคูโรมาโอโรกุลเจบะเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่